ทุกคนลองดูงานนี้ คิดว่าจากกุหลาบสีดำจะกลายเป็นกุหลาบสีชมพูได้ไหม มาลองดูกัน ถามลูกค้าก่อนเลยนะคะว่าอยากแก้เพราะอะไร แล้วก็อยากจะได้เป็นงานสไตล์ไหน โทนสีอะไร พี่เขาอยากได้จากกุหลาบดำกลายเป็นสีชมพู แล้วก็เป็นสีเทา โอเค เราก็มาเริ่มออกแบบกันนะคะ request พิเศษมาว่าสีชมพูไม่จำเป็นต้องสดมากนะคะ เพราะว่าพี่เขาชอบโทนที่เป็น basic ธรรมชาติ แจ้งพี่เขาไว้ก่อนเลยนะคะ ว่ารอบแรกเนี่ยสีชมพูไม่สามารถกดทับสีดำได้นะ ถ้าอยากให้งานสวยสมบูรณ์เนี่ยต้องมาอัดสีซ้ำอีก 1-2 รอบนะคะ อันนี้เป็นงานที่เสร็จแล้วนะทุกคน รอบแรกได้ประมาณนี้เลย หลายคนอาจจะบอกว่าสีชมพูเนี่ยก็กดทับสีดำได้นี่นา แต่งานลอกนะคะ มันจะไม่เป็นแบบนี้นะ อยากได้งานสีพาสเทลสวยๆต้องมาซ้ำสีนะคะ แต่บางเคสเราก็ไม่สามารถแก้ให้เป็นโทนพาสเทลอ่อนๆได้นะ โชคดีที่งานนี้พี่เขามีรอยเดิมที่สักมาเป็น 10 ปีแล้ว ซึ่งเม็ดสีงานเดิมมันจางลงไปเยอะมาก เราจึงสามารถแก้โดยใช้สีพาสเทลได้ ใครอยากเห็นงานหลังลอกรอบแรก คอมเมนต์อยากเห็นมานะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดู